นอกจากนี้นะครับนายไพเจนมากสุวรรณนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาในฐานะหัวหน้าคณะที่สามครับพร้อมด้วยนายณรินทร์ ล่าตันผอ.สำนักช่างอบจ.สงขลาพร้อมด้วยคณะที่สามครับลงพื้นที่สำรวจน้ำท่วมขังในพื้นที่อำเภอสิงหนครตำบลสทิงหม้อตำบลทำนบตำบลชิงโคและตำบลม่วงงามนะครับเพื่อติดตามสถานการณ์ร่วมกันและแก้ไขปัญหาให้กับพื้นที่ดังกล่าวนะครับในอบจ.สงขลากล่าวว่าสภาพโดยทั่วไปในพื้นที่อำเภอสิงหนครบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนส่วนน้อยยังคงมีน้ำท่วมขังเนื่องจากน้ำล้นตลิ่งในพื้นที่ลุ่มริมคลองตำบลสทิงหม้อโดยทางกรมชลประทานนะครับได้นำเครื่องผลักดันน้ำมาติดตั้งไว้ที่สะพานหัวขี้เหล็กจำนวนห้าเครื่องเพื่อช่วยระบายน้ำออกจากพื้นที่ขณะเดียวกันครับอบจ.ได้เตรียมอำนวยความสะดวกกรณีอพยพประชาชนไปอยู่ในที่ปลอดภัยนอกจากนี้ครับยังได้เตรียมเรือไว้บริการประชาชนจำนวนแปดสิบลำเพื่อให้ประชาชนใช้สัญจรเข้าออกชุมชนครับ
โดยขณะนี้นะคะทุกภาคส่วนก็ได้ร่วมด้วยช่วยกันอย่างเต็มที่ แต่อย่างไรก็ตามค่ะปัญหาเรื่องของน้ำท่วมส่วนหนึ่งมาจากการพัฒนาพื้นที่ หรือแม้แต่การถมที่เพื่อสร้างที่อยู่อาศัย การปรับพื้นที่เพื่อที่จะทำการเกษตร และโครงสร้างพื้นฐานในเรื่องของการก่อสร้างถนน แต่สิ่งหนึ่งที่ยังไม่เพียงพอนั่นก็คือท่อระบายน้ำและก็คูระบายน้ำ ดังนั้นหากมีการปรับพื้นที่และมีการพัฒนาพื้นที่ ก็ขอให้เว้นช่องระบายน้ำหรือคูระบายน้ำให้เพียงพอด้วย เพื่อลดปัญหาน้ำขังในกรณีที่มีฝนตกหนัก หากไม่มีการขออนุญาตก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายค่ะ